อ๋อมันไม่เท่ากันครับ ห้าร้อยห้าสิบกับสี่ร้อยห้าสิบตารางเมตรครับ ราคาที่ห้าหมื่นห้ากับห้าหมื่นครับ
อืม พื้นที่คือห้าร้อยห้าสิบกับสี่ร้อยห้าสิบนะครับ อ่าปล่อยเช่าอยู่ที่ห้าหมื่นกับ
ใช่ครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณ
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้ากับห้าหมื่นครับ
นะครับ อีกห้าเดือนเสร็จนะครับ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้
โอ้ต้องให้ค่าเลยนะเด็กมันหน่อย ไม่ก็ก็อย่างที่บอกผมลดสิบเปอร์เซ็นต์ในนั้นน่ะสิบเปอร์เซ็นต์เขา ได้นะ สองล้านแต่ผมไม่ลดแล้วนะครับ คือผมผมบอกสองล้านจะไปคุยยังไง
เพราะไอ้หลังนั้นผมทำอยู่มันเอ่อสี่สี่เดือนครึ่ง
อืม
ก็หลังคาขึ้นแล้วฮะ
อ๋อหลังคาหมดแล้วอืมอันนี้ก็ประมาณห้าเดือนเสร็จห้าหกเดือน
ครับ อันนี้ก็ประมาณหลังคาห้าเดือนขึ้นเป็นรูปเป็นโครงร่างฮะ
เป็นรูปเป็นร่างแล้วอ่า
ครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วฮะ
นะครับ
แล้วก็ เพราะกว่าจะซื้อกว่าจะโอนกว่าจะอะไร ผมก็อยาก
ในส่วนของตัวพื้นที่นะครับอ่ามีการอ่าวางในส่วนของตัว ระบบท่อน้ำนะครับ ท่อประปานะครับ ท่อน้ำทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับ อ่านะครับวางยาวไปถึง สุดนู้นเลยนะครับอ่าไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวสายไฟนะครับ ตรงนี้จะมีเสานะครับ เดินเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าในส่วนของ พื้นที่ โรงงานเนี่ยนะครับ จะเป็นพื้นที่สีม่วงนะครับ สามารถที่จะประกอบในส่วนของตัวกิจการตามพื้นที่สีม่วงได้ตามกฎหมายเลย ยกเว้นในส่วนของ การ ทิ้งน้ำเสียนะครับ เนื่องจากในส่วนของตัวพื้นที่แถวนี้เนี่ยเป็นบริเวณนาเกลือนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทิ้งน้ำเสียนะครับ ลงได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้อยกเว้นนะครับ ในส่วนของตัวพื้นที่ด้านในนะครับ อ่าก็จะเป็นเหมือนแปลงด้านนอกนะครับ ก็จะมีเป็นหลังนะครับ อ่าแล้วก็หลังตรงกลางนะครับ จะรวมทั้งหมดเป็นห้าโรงนะครับ ในส่วนของตัวพื้นที่ตรงนี้นะครับอ่า เป็นบริเวณโล่งนะครับทำเลดีครับ ตรงนี้ หากมีใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ หลังจากที่ขับรถออกมานะครับอ่าประมาณสัก ครู่เดียวนะครับ ก็จะเจอถนนใหญ่เลยนะครับ